หนุ่มเจ้าพายุ 12 17 63 68หนุ่มเจ้าพายุ3ตัว274 279 413 418รับเฉพาะกองสลาก13 14 36 37 51 52ตามต่องวดที่5นะครับบนล่าง87 81 83 47 41 43 27 21 23เด่น4 5 6 2 1 0ล่าง42 41 40 51 52 50 62 61 60 841 851 861 942 952 962ปราบเจ้ามือล่างเด่น0 01 02 03เพจเลขประมูลกองสลากในงวดนี้ศูนย์ยังอยู่นะครับสำหรับนักวิ่ง3วิ่งแล้วได้ตังค์แอดหนุ่มเชียงใหม่ฟันธงเด่น1 16 17 18 6 1 8ล่างเด่น4 4 5 4 6อาจารย์หนุ่มเชียงใหม่คำนวณสูตรใหม่นะคะ38 40 30 39เดลินิว4 0 7 3 1 5 8 7เซียนเด่น1 2 3 2 1 2 2 2 3 3 1 3 2 3 3 4 1 4 2 4 3 7 4 1 6 4 1เด่น1 2 3 1 7 1 8 1 9 2 7 2 8 2 9 3 7 3 8 3 9